มันบอกว่าอันที่6 ว่าแล้ว ว่าแล้วไม่ทีผิด
30 30
นี่มันพอ ใส่ทะลักด้วยอ่ะ
ของไทยหายากมากเลยเนี่ย
อันนี้ขนมตาล
เขาจะชื่ออะไรนะ
ขนมตาล
ขนมตาลเหรอหายากมากหากินยากมากเลย
ขนมตาล นี่โรตีอ่ะ โรตี ว่ามันขายเขาขายถูกขนาดนั้นเลยทำไมคนเยอะจัง
อ่า
รองเท้าเนี่ย
มันไม่มีขายไม่ได้เขา
เลยไม่เอา ไม่ว่ามาใส่มั้งไง
เป็นรอยเล็บอ่ะ
เป็นรองเท้าตีนหมี อ๋อรองเท้าตีนหมี มันใส่แล้วยังไงวะพอมันจะเป็นยังไงวะ ฮะ
ปลาก็มีไหม
ใส่แล้วมันจะเป็นยังไง
เหมือนเดิมเลย
พ่อ แต่ดูเขาขายดีมากเลยนะ
ฮะ
แต่ดูเขาขายดีมากเลยนะ รองเท้าอ่ะ
ข้าวโพดอร่อยมากรองเท้าขายดีมาก ปลอมมันเนี่ย
อันนี้น้ำอะไรวะ เครื่องดื่ม แมลงทอดคุณพ่อ
ของแท้ไหมเนี่ย
ฮะ ของแท้ดิ
สกอร์เปียน
พ่อพระ พุทธรูป อันนี้สปาปา
ปลากระติน
สปาปา สปาปา 100 บาท เธออยากลองไหม หนังจระเข้ จระเข้ย่าง เขาบอกว่ามันเหมือนไก่ใช่ไหม นี่ปากเป็ด
เอาไหม
ใช่ฉันคิดว่ามันเหมือนไก่
มันไก่เนี่ย แขย่างพี่น้องมีเห็ดแขย่าง
ไม่เท่าไหร่
40 บาทแขย่าง ซิมมึงบ่พี่น้อง
ซิมหรือเปล่า
เดี๋ยวพาไปซิมมึงพี่น้องแข
ซิมอีเดียว เพราะอันนี้ปากเป็ด มันเสียบหมดเลยว่าปากเป็ด
มัน
40 บาท
เอาหนึ่ง เอาไม้หนึ่ง
โอ้
โอ้โหฟัน แหลมมาก ครับ
จระเข้ เต่า ไปอ่านกินนั่นหรอบอก
วันนี้ข้าจะกินเจ้า <laughs> เจ้าจระเข้น้อย เนื้อจระเข้แป้งแค่ย่าง ถ้าซีอิ๊วมันได้กินซีอิ๊ว มีแต่กินซีอิ๊วพี่น้อง เนื้อพลอยอยู่ เนื้อแข
มันคือเหนื่อยอย่าง
มันเอาเนื้อไก่มันปลอมมันเปล่าวะ <laughs> เนื้อไก่พี่น้อง ว่ามันเนื้อไก่ด้วยว่ะ
แสดงว่าแขกินแทนไก่ได้เลย
คือไก่กับหนูผสมกันนะ
เฮียได้แต่ว่าไก่กับหมูผสมกัน
แซ่บอยู่พี่น้อง ผ่าน
แต่ว่าเสื้อผ้ามันงามอีหลีเด้ เนาะ เจออีกแล้วพ่อ พ่อ อันนี้แลมนั่นพ่อไอศครีมขับเจออีกแล้วว่ะ
เนี่ย
เสื้อสวยจริงๆว่ะ ไม่น่าเลยเนาะเขาถึงซื้อนะพ่อเนาะ นี่กระเป๋าดิพ่อ มันสวยจริงๆนะ พ่ออะไรพ่อเป็นวงๆนี่พ่อ
ของประหลัดในรถ
ฮะ
ห้อยรถ
ห้อยรถเหรอ กระเป๋าน่ารักจังเลย โอ้ ก๋วยเตี๋ยวมันลามถึงนี่ ชุดเด็กสวยจังเลยว่ะ พ่อ ชุดเด็กที่เป็นผ้าม่อมๆสวยมาก พ่อ สัญลักษณ์สวยมาก
ก็50 บาทอ่ะ
สังเกตดูมันจะเป็นสัญลักษณ์ของช้างหมดเลยนะ นี่สบู่สมุนไพรพ่อ ก้อนเท่าไหร่
แพง
80 บาท โอ้ยฉันอยากได้กางเกงช้างพ่อ แต่ค่าจะแพงว่ะ สีมันสวยด้วยนะ
看看啦，
เท่าไหร่
不止180，180，เราได้150ค่ะ
180 150
ค่ะ
กระโปรงก็สวยว่ะ
เออ
เนาะ มันเหมือนในกระโปรงของอินเดียเลยว่ะ
ไม่ใช่คนไทยหรือเปล่า
550ค่ะและมีหลายสีนะคะ
500 นี่เป็นของประเทศอะไรวะแต่มันสวยนะ
ประเทศอะไร
ไม่รู้
แฟชั่นมันเนี่ยมันใช่ของไทยนี่เนี่ย
แต่มันของอินเดีย
เออ ถ้าจะอินเดียเนาะ
ฉันเคยเห็นผู้หญิงอินเดียเขาใส่
คนจีนก็ชอบแบบนี้
เนาะ
เออ มันสวยจริงๆนะ ใช่ใช่ผู้หญิงคนจีนใส่เยอะเลย แต่มันสวยอะพ่ออยากได้อะแต่มัน500อะ แต่มัน500
เงินพิเศษไม่ค่อยไปซื้อ เอาอยู่ไหน
มาดูอะไรเนี่ย
หาลูกปะ
นี่ก็เดินเนี่ยตามช่องนี้เลยพ่อ นี่ช่องนี้เลย เจออีกแล้วลืม พญานาคสวยมาก
ไม่น่ากินหาง
สวยมากพ่อพญานาค เอาพ่อ200พ่อ
ปลาทองแม่ปลาทองสวยมาก
ผืนเล็ก200
ฮะ
ผืนเล็ก200เหมือนผ้าเช็ดหน้า
400มาปลาทอง
พระพิฆเนศ โหวาดเป็นสดๆเลย โอ้ ก็เธอจะพูดอะไร
ไม่ได้พูดเลย ถ้ามันมีปลาจะดีมากเลยนะ
มีดิพ่อ มี
มันไม่ขึ้นมา โอ้โหแม่แบบบ้านฉันเลยแม่ซะเนี่ย
เตี๋ยวหมูบอบานค่ะส้มตำอาหารตามสั่งค่ะตาลอยแก้วไหมคะตามสดก็มีนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวแม่
เอาลูกเธอยังไม่มา อันนี้มีส้มตำอาหารตามสั่ง
นะ
ไปเอาลูกก่อน
รออยู่นี่นะ
เอ้าทำไมไม่ไปด้วยกันล่ะ
ได้นะพี่อาหารเราครบทุกอย่างเลยส้มตำไก่ย่างตามสั่ง เตี๋ยวเรือหมูเนื้อ สาขานั่งได้หมด ได้ร้านเดียวกันแต่ของไม่เย็น
พ่อ มีเล่นดนตรีสดด้วยว่ะ แต่ตอนนี้พักอยู่
แม่ไม่
ปลาเลย
นิน
ไม่ใช่อันนี้เนื้ออบ
<laughs>